ชาววันอังคารต้องฟังเพราะคลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะถ้าเลื่อนไปเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะ มีผล 1 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่สามารถดูได้แล้วก็มีผลอยู่ 1 เดือนเท่านั้น เรามาดูดวงกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสถานะคนโสด คนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่มีแฟนแล้วนะคะ สามารถดูได้เลย แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าท้ายคลิปอะคุณสามารถเลือกไพ่เป็น pickacard ได้ด้วย ดังนั้นอะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปนะคะ โอเค เรามาเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของชาววันอังคารกันก่อนเลยค่ะ โอ้ คุณรู้สึกแบบว่ามีความสุขนะ กับพื้นที่ส่วนตัวของคุณ คุณมีความฝันนะที่คุณอยากที่จะทำให้มันสำเร็จอะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ของคนวันอังคารเหมือนกันนะคะ คือคุณมันเหมือนกับไพ่ใบนี้มันคือ คุณกำลังจะเปลี่ยนเวอร์ชั่นจากตัวเองไปเป็นเวอร์ชั่นที่มันดีกว่าค่ะ ที่มันอาจจะเป็นการพัฒนาตัวเองทั้งทางด้านทั้งภายในแล้วก็ภายนอก และสิ่งที่คุณทำแบบนี้ได้มันเหมือนกับว่าคุณมีความวางใจอ่ะมีความไว้ใจแล้วก็มีความปลอดภัยอ่ะมันเหมือนกับ มันคือเปิดมาไพ่3ใบนะรู้สึกว่าคนวันอังคารในช่วง1เดือนตั้งแต่วันแรกที่เปิดไพ่นะคะ มันดูเรียบง่ายมีความสุขอ่ะมันเป็นความสุขที่มันไม่ใช่การลิงโลดไป hang out ไปปาร์ตี้หรืออะไรมันเป็นความสุขจากภายในอ่ะหรือแบบบางทีคุณอาจจะค้นพบสิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุขหรือว่าสิ่งที่เรากำลังค้นหาอยู่หรือได้เจอสิ่งที่มันทำให้เรามีความสุขแล้วได้เจอสิ่งที่ใช่ได้เจอสิ่งที่รักบางทีมันอาจจะมาในรูปแบบของงานอาชีพเสริมหรืองานอดิเรกหรือแม้แต่กระทั่งการค้นพบการค้นเจอใครบางคนคนที่มันแบบใช่จริงๆที่เรารู้สึกวางใจที่แบบหลับไปได้โดยที่แบบไม่ได้รู้สึกมีความกังวลใจอย่างเงี้ยค่ะเป็นบรรยากาศแบบนี้โอ้เปิดมาไพ่3ใบแรกดีเลยนะคะขอเปิดไพ่ความเป็นตัวตนเพิ่มอีก3ใบ นะคะสำหรับคนวันอังคาร ถ้าเกิดความเป็นตัวตนของคุณน่ะมันใช่นะคะความรู้สึกของคุณเป็นแบบนี้ก็สามารถฟังต่อได้นะคะแสดงว่าพลังงานมันตรงกันนะคะเพราะว่าการอ่านไพ่แบบนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะคือโดยรวมและองค์กว้างถ้าเกิดว่าตัวไพ่เนี่ยมันไปแมทช์กับใครอ่ะมันคงจะไม่ได้แมทช์กับชาววันอังคารทุกคนนะคะแต่ยังไงเนี่ยลองฟังกันดูได้ก่อนนะคะโอเคเรามาต่อกันความเป็นตัวตนนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะอาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งมีช่องทางการหารายได้นะคะหรือว่ามีสิ่งที่ทำแล้วมันมีความสุขอะค่ะมากกว่า1อย่าง อาจจะมีช่องทางการหาเงินนะคะมากกว่า1ช่องทาง แล้วก็ เรื่องราวบางเรื่องอ่ะมันกำลังจะจบลงแต่มันมีการเริ่มต้นใหม่มันมีการเกิดใหม่เกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้คนวันอังคารอาจจะมีสภาวะความเครียดหรือว่ามีความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่เนี่ยนับจากตอนนี้ไปอ่ะมันจะมีความบรรยากาศมันดูดีขึ้นมันเริ่มสดใสมากขึ้นหรือว่ากับไพ่ใบนี้เองอ่ะมันอาจจะหมายถึงคนที่เพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งการโยกย้ายนะคะหรือว่าเพิ่งไปชาร์จพลังงานกลับมาแล้วเฮ้ยแบบฉันมีความสุขมากขึ้นแล้วหรือการย้ายบ้านย้ายตำแหน่งหรือการคือแบบมีการโยกย้ายเกิดขึ้นในชีวิตของคุณและการโยกย้ายเนี้ยมันเป็นผลกระทบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากขึ้นน่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ พัฒนาทำให้คุณ up level ขึ้นไปอ่ะนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูความรักกันค่ะเริ่มต้นจากคนโสดนะคะคนโสดกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอันนี้สามารถดูควบคู่กันไปได้นะเพราะว่าเอาไปปรับให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเองแล้วกันนะคะเพราะว่าอย่างคนโสดบางคนก็ไม่ได้โสดสนิทนะ โอเคสำหรับคนโสดนะคะ พอพูดถึงคนโสดก็มีแต่คุณคนเดียวเลยในตัวไพ่เปิดขึ้นมานะคะคือมันเหมือนกับว่าคุณมีความสุขอะกับสิ่งที่คุณทำอะค่ะคือคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณแบบอยากได้อะต้องการอะไรคือมันอาจจะมีช่วงเวลาของความเหงาบ้างหรือว่าช่วงของเวลาของความคิดมากเฮ้ยฉันโสดแบบนี้อนาคตฉันจะต้องขึ้นคานหรือเปล่าหรือฉันต้องไปสร้างคานทองไว้อยู่ข้างบนไหมหรือฉันจะต้องทำประกันชีวิตเอาไว้หรือเปล่าหรือต้องเตรียมสร้างบ้านสำหรับคนบ้านคนชราหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นแต่คุณก็มีความสุขนะกับการอยู่คนเดียวบางทีคนวันอังคารเนี่ยอาจจะเรียนรู้หรือว่าเข้าใจคำว่าสันโดษและอยู่กับมันได้อย่างดีนะคะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขอ่ะ ดังนั้นในช่วง1เดือนต่อจากนี้นะคะณัฏฐ์มองว่าคนวันอังคาร ถามว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยมันยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ถึงขนาดนั้นยังไม่ได้เจอคนที่ใช่จริงๆ แล้วถามว่าคุณเดือดร้อนใจอะไรไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือคุณมีความสุขอะค่ะแล้วเผลอๆกับไพ่ใบนี้นะรู้สึกว่าคุณอาจจะหันมานั่งทำสมาธิสวดมนต์หรือว่าบางคนเนี่ยจะไป feel ของการจิตตื่นรู้หรือว่า higher self นะคะหรือว่าการที่แบบพลังงาน แรงดึงดูดการ manifest หรืออะไรต่างๆนานาเป็น feel แบบของด้านจิตวิญญาณนะคะของด้านปรัชญาชีวิตหรืออะไรแบบนั้นอะไปเลยนะคะสำหรับคนวันอังคารดังนั้นน่ะ ก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะสำหรับคนโสดนะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณก็กำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะคนที่คู่ควรคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆเป็นประมาณนี้ช่วงนี้การงานของคุณก็ถือว่าดีนะคะไม่ได้แย่บางทีคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ต่อมานะคะเรามาดูคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเป็นคนคุยกันนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือว่าจะยังไงดีบรรยากาศความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ มันกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วเผลอๆเนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ จู่ๆเอ้าเป็นแฟนกันแล้วหรอคือไม่ได้มีการพูดบอกกันหรือว่าตกลงกันนะคะว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นแฟนกันนะไม่มีแต่ว่าเอาสรุปเราเป็นแฟนกันโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามความเข้าใจคนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะคะอาจจะมีแนวโน้มอาจจะเป็นคนวันอังคารเองหรือไม่ก็คู่ของคุณคนคุยของคุณนะคะที่เป็นชาวสิงห์ก็ได้กับไพ่ความแบบอันเนี้ยมันคือการรู้และเข้าใจตัวเองและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร สำหรับคนคุยนะคะสถานะมันจะเป็นในลักษณะที่ว่า มันค่อยๆพัฒนาค่อยๆก้าวขึ้นบันไดกันไป2คนนะคะซึ่งนัดอุ้ยไพ่เปิดมา 4-5 ใบเนี่ยคือดีเอาจริงๆเนี่ยนัดมองว่าสำหรับทั้งคนโสดและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไพ่10ใบที่เปิดมา มีไม่ดีแค่ใบเดียวเองนะแล้วก็พลังงานมันจะคล้ายๆกันตรงที่ว่าสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันจะค่อยๆพัฒนาไปแต่มันพัฒนาจะใช้คำว่าค่อยได้ปะล่ะว่า <laughs> จะใช้คำว่าค่อยได้ไหมเพราะว่ามันมีเรื่องของสิ่งมีชีวิตแรกเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีเบบีอาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่มาในรูปแบบของเบบีหรอกเนาะอาจจะมาในลักษณะของเฮ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วยกันไหม ประมาณนี้นะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณกับเขาอะสิ่งที่มันตรงกันอะก็คืออย่างน้อยๆก็คือในเรื่องของความรักสัตว์ นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าการคุยกับคนคนนี้มันเหมือนมันจะนำเงินมาให้ด้วยนะคือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ใช่มาช่วยให้ในด้านของการเงินถ้าใช่อ่ะอันนั้นมันก็มีส่วนแต่ประเด็นหลักๆอะค่ะหมายความว่า คบกับเขาแล้วหรือว่าคุยกับเขาแล้วอะมันทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานหรือว่าในการหาเงินหรือเฮ้ยดวงมันดีแปลกๆอารมณ์เหมือนกับแบบว่า lucky in game lucky in love นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ เป็นคนคุยเป็นแฟนกันนะคะเป็นสามีภรรยากันเป็นแฟนกันแบบจริงจังแล้วนะสำหรับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะคุยกันเหมือนเพื่อนค่ะบางทีอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าบางทีอ่ะ อาจจะอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่เผลอๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่าทะเลาะกันไหมมันไม่ได้มีความทะเลาะกันนะคะมันเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายต่างให้พื้นที่ของกันและกันมากกว่า สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะพลังงานดีมากเลยอะคือมันเหมือนแบบมันคือพลังงานชีวิตอะ บางทีเราอาจจะแยกห้องกันนะคะห้องทำงานเราหรือว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัดหรือเราอยู่เดินทางต่างจังหวัดอะมันเป็นการเจอกันที่น้อยแต่การเจอกันน้อยน้อยอะมันคือคุณภาพอะมันเต็มไปด้วยคุณภาพแล้วมันเป็นเต็มไปด้วยพลังงานมันเต็มไปด้วยความสดชื่นสดชื่นแจ่มใสชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นแล้วก็เผลอๆเนี่ยคุณกับเขานะคะที่เป็นอยู่แบบนี้อาจจะเพราะว่าอยากที่จะสร้างอนาคตครอบครัวให้มันมีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้นก็ได้นะคะทุกอย่างก็คือทำเพื่ออนาคตอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการที่ทำเพื่ออนาคตอะอย่าลืมปัจจุบันด้วยนะคะโอเคค่ะแล้วทีนี้เรามาเลือกไพ่กัน 1กับ2นะคะไพ่อยากจะบอกอะไร คนวันอังคารสามารถเลือกไพ่เองได้เลยนะคะ1 2 1 2 1 2สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆสัก5ลมหายใจเสร็จเราเลือกได้เลยนะคะ โอเคเริ่ม1ทุกสถานะความสัมพันธ์เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1อ่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือมันเหมือนกับว่าอันเนี้ยไพ่พยายามจะบอกคนโสดกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือถ้ารู้สึกอะไรถ้าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะถ้ารู้สึกอะไรให้รีบบอกให้รีบพูดผิดให้ขอโทษนะคะให้พูดตรงๆคือแสดงออกมาเลยอย่าเก็บเอาไว้นะคะเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังส่วนคนโสดเนี่ยพยายาม present ตัวเองไปเลยนะคะว่าฉันโสดโปรดจีบโสดมากโปรดจีบคือโพสต์ลงโซเชียลอะไรต่างๆนานาเหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองแล้วมันจะโอเคแล้วบางทีอ่ะคุณอาจจะดึงคนที่อันนี้มันอาจจะหมายเหมือนกฎของแรงดึงดูดเหมือนกันคุณอาจจะดึงคนที่เขามีความชอบหรือทัศนคติหรืออะไรบางอย่างนิสัยอะไรบางอย่างค่ะ ที่เหมือนกับตัวเองนะคะเข้ามาหาเราก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่1ส่วนสำหรับคนที่มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนที่มีคู่แล้วจะรู้สึกน้อยใจนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยในไพ่เนี่ยหมายบอกว่านี่แหละรู้สึกยังไงให้พูดไปตรงๆถ้ารู้สึกผิดอะไรให้ขอโทษนะคะมันไม่ใช่เป็นการเสียศักดิ์ศรีเนาะ นะคะมันเป็นการกระชับความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไปแล้วก็กับไพ่ใบนี้นะคะคือกับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็หมั่นสร้างความรักหมั่นโรแมนติกกับกันบ้างเพราะว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะจืดชืดไปหน่อยนะคะโอเคอาจจะไม่ค่อยหวานกันสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ เอ๊ะกับหัว สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ จะบอกว่า ดูเหมือนว่า คนที่เข้ามามันยังดูเป็นอุปสรรคอยู่เนาะกับตัวคุณหรือว่าตอนเนี้ยคุณกับเขาอะ คนสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนที่มีเป็นแฟนกันนะคะส่วนคนโสดรอแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบไม่ถูกใจกันไม่ตรงใจกันอะไรเงี้ยค่ะเกิดขึ้นอันเนี้ยมันอาจจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันหรือว่าการพูดกันสื่อสารนะคะแล้วก็เรื่องของเราอ่ะคนที่3คนที่4อย่าเอาเข้ามายุ่งหรือว่าถ้าเกิดว่าเรา2คนสามารถจัดการเองได้ไม่ต้องไปบอกใครนะคะให้คุยกัน2คนแล้วก็ให้แบบไอ้เนี่ยกัน2คนก่อนนะคะก่อนที่จะเอาความเขาบอกว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้านี่แหละคือเข้ากับสถานการณ์ของคุณได้เลยนะคะส่วนคนโสดเนี่ยถ้าอยากที่จะมีแฟนจริงๆนะคะอาจจะต้อง กับไพ่ใบนี้ค่ะดูเหมือนว่าเงื่อนไขอะไรต่างๆของคุณนะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคนที่เข้ามาดังนั้นนะคนที่เขาอยากจริงๆเขาอยากจะเข้ามาหาเราเนาะแต่ว่าพอเขามาเจอเงื่อนไขอะไรเราเยอะแยะมากมายแบบนี้ค่ะเขาก็อาจจะ ขอถอยห่างออกไปหน่อยหรือว่าความสัมพันธ์มันเป็นด้วยความแบบช้าหรือว่ามันอาจจะเข้ามาด้วยความลุ่มหลงอย่างเดียวคืออารมณ์เหมือนกับแบบว่าช่วงเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะก็อาจจะต้องลดความเยอะลดความต้องการของตัวเองคือความเยอะกับความต้องการแล้วก็กับ กับสิ่งที่เรากับสเปคของเรามันไม่เหมือนกันนะความเยอะในที่นี้อาจจะแบบอาจจะต้องลดนิสัยอะไรบางอย่างลงไปอย่างบางคนน่ะโสดมานานมากจนเคยชินนะคะ กับแบบเนี้ยอาจจะต้องลดตรงเนี้ยมาเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการปรับตัวจะดีกว่านะคะสำหรับคนวันอังคารค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะก็ขอให้ชาววันอังคารทุกคนนะคะสมหวังในความรักนะคะในทุกสถานะเลยนะคะได้เจอกับคนที่ใช่คนที่ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และรับพลังงานนี้ไปค่ะ